มาจุดแล้วครับ
ยกมือด้วยนะครับ
แล้วครับ
เป็นบั้งไหน
ครับ ขึ้นฐานแล้วครับ แต่บ่สามารถเข้าไปได้นะครับ
โอเคนะครับ
อันตรายแฮง
ทิศตะวันตก
มันอันตรายนะครับ เพราะว่าเป็นเขตอันตราย ธงแดงเข้าไม่ได้
นะครับ
เบิ่งเอาทางไกลนี่แหละครับ
ไปสู่สนามนะครับ
ผู้ใดอาจารย์สร้างเพิ่นนะครับ
20
พันลาย
เป็นเลาไม้นะครับ บั้งไฟหมื่น
นั่นก็จะอยู่ฐานจุดนะครับ หนุ่ม
ต่อ 3 นิ้ว 150 เซนครับ
ขึ้นสู่
จำกัด 150 เซน เมตร 50 ครับผม
จำกัด
ราคาเพิ่นก็ 120 นี่แหละครับ
ทะเบียนเรียบร้อย
นำที่หนึ่งไปที่ 180 แล้วนะครับ จังหวะนี้
นะครับ
ที่หนึ่ง 180 นะครับ พร้อมแล้ว
นะครับ เชิญครับ
หนุ่มพันลายพร้อมแล้วครับ 3 วินาที
3 วินาทีครับ
หนุ่มพันลาย
นี่แหละครับ ที่ว่าธงแดงเพิ่นบ่ให้เข้านะครับ
พันลาย พันลาย
บั้งขึ้นก็มี บั้งบ่ขึ้นก็มีครับ
เบิ่งง่ายถึงเรื่องไฟจังซี่
ก็ไฟผู้เฒ่า
จังไหนเนาะ ปลาบักพริกพ่อใหญ่ถิ่นเนาะ
รุ่น 60 ขึ้น
มาตรฐานเลย
70 เอาเด้อ
เบิ่งได้
อันตรายเนาะช่างแบม
แม่นครับ บ่กล้าใกล้เลยครับ
ผมมีถิ่น
แต่ว่าเพิ่นก็กันคนไว้นะครับ บ่ให้เข้ามา
เรียกว่าผูกไฟเลย
เรียบร้อยเด้
เรียบร้อย
สอน
เรียบร้อยครับ
โอ้ พี่เบิ่งผู้สาวกรรมการ
เสียใจ
สอนรอสอนลงเลยนะปลาพริกเจ้า เอ้า
ตำรวจก็ขึ้นฐานต่อนะครับ
เหี่ยวปานหำ
เดี๋ยวว่า
หำนี่ละ หำนี่ละ
สิมีไฮไลท์
หำนี่ละ
โอ้ย สิได้บั้งขึ้นดีๆ ให้เพิ่นเบิ่งก็มีแต่
เอาเด้
แตกเนาะ
ดีๆ คนบ่มักตัว
เขาว่าหำย่าน เขาไปว่าหำเหี่ยว
ม่วนนำแน่จ้า ยกมือพี่ ยกมือ ม่วนนำแน่จ้า
ฐานทิศตะวันตกนั่นละ ม่วนนำแน่จ้า สุกัญญาพาโชคนะครับ
สุกัญญาพาโชค
สื่อยาวยาว ลูกก็สวยนางก็เพราะนะครับ
เพิ่นขึ้นฐานเพิ่นก็มัดคือกันนี่แหละครับ กับบั้งไฟบ้านเฮา บั้งไฟ PVC
โชคนะครับ หยิกบั้งนะครับ อยู่
เป็นขนบธรรมเนียมเพิ่นนะครับ ไม่มีบั้งไฟท่อ PVC
ธิดาข้าวกล่อง
นี่แหละบั้งไฟเลาไม้
ทางในนี่ยัดสังกะสีก็บ่ได้ครับ บ่ให้
โคตรแซ่บ
ผิดกติกาของเพิ่น
ธิดาข้าวกล่อง
ไม้ล้วนๆ เลยนะครับ พันเลยเชือกไนลอนครับทางนอก
แม่นบ่
ทีมงานใหญ่เหมือนกัน
เดี๋ยวช่างแบมกลับไปนี่ ช่างแบมมีหัวคิดแล้ว
บางปีก็
โอ้ เพิ่นวางเหล็กปานบั้งไฟแสนเลยครับ สี่ห้าเหล็ก
ต้นๆ นะครับ ของค่ายนะครับ เป็นของคนหนุ่มไฟแรงนะครับ ธิดาคนแซ่บ แม่คนแซ่บเลยล่ะ
10 ปีขึ้นหลังนี่ แม่คนแซ่บนะครับ
บ่แม่นธรรมดา
บ่แม่น
สองบั้งสองหางนะครับ บนฐาน
หากินสบายครับแม่คนแซ่บ
บั้งใดสิเผาบั้งใดครับเบิ่งครับ
30 ปีขึ้นหลังครับ
ว่าไงครับ ถ้าบั้งไหนพร้อมนะครับ พี่เลี้ยงข้างๆ ก็ลงจากเวทีนะครับ ให้โอกาสกันด้วยนะครับ ให้โอกาสกัน
อันตรายนะครับ เลาไม้
พ่อแดงๆ
บั้งว่าหันนี่ไม้ยังบ่เซา
นะครับ เพราะว่าจะเป็น
เจ้าสิเห็นอะไรในความคิดของเจ้า ถ้ามันหลุเถือกครับ
เหลือเวลาประมาณครึ่ง
ยากอยู่เลยครับ มันต้องใช้ประสบการณ์หลายปีนะครับในการ
บั้งไฟ
เพิ่นเฮ็ด
ไปแล้ว
มานี่เป็น 100 ปีแล้วครับ ประเพณีบ้านเพิ่น
เหลืออยู่เยอะ
เพิ่นบ่เปลี่ยนแปลง
ในเวลาชั่วโมงกว่า
เพิ่นสิอนุรักษ์สืบสาน
ชั่วโมงนิดๆ นะครับ ก็เข้าใจเด้อ บ้านกุดแก่นบ่คือบ้านกุงนี่นะครับ บ่คือบ้านท่านเลขานี่ บ้านนี้ตะเว็นตกดินค่ำโลด
อันเดียวกัน
โอ้ ติ
คือกัน ตำบลเดียวกัน อยู่อันเดียวกันเลยล่ะ
หน่วยเดียวกันเหรอติ
อยู่บ้านหนองโกกับตะเว็นตกดินกัน
อยู่บ้านกระนวนน่ะ
อยู่กระนวน
อยู่กระนวนก็คือกันเหรอติ
อยู่อำเภอกระนวน
ยัดต่อคือกันนะครับ ซอดนะครับ บ่แม่นว่าจูดมือเด้อ
แม่นจูดกระนวนนี่ยังเป็นตาเบิ่ง
กติการะเบียบ
มันก็อันตรายเนาะ
แล้วนะครับ 18 ก็คือ 18 เด้อนะครับ วันนี้ถือว่าบรรยากาศดีมากๆ นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณนะครับ เป็นบารมีของหลวงปู่นะครับ อดุลนะครับ รอบพื้นที่เฮานะครับ ที่
พร้อมแล้วนะครับ
ดี สาม สอง หนึ่ง ไป ม่วนนำ ไปแล้วจ้า ม่วน
บั้งไฟเลาไม้นะครับ บังคับทิศทางบ่ได้เด้อ
โอ้ ข้อดีเว้ยนี่
เกี่ยวหลัง
เกี่ยวมีข้ออยู่นะครับ
มาตรฐาน
มีข้อมีมือหัวคือกันครับ
ทางด้านชี้ท่าพี่น้อง สิไปม่วนนำแม่จ้า
ล่างเหล้า
เอาบ้านต่อไปครับ จะทำให้เด้อ เตรียมตัวไว้ครับ ทีมงานธิดาข้าวกล่อง ม่วนนำแน่จ้า ช่วงนี้มือกับพ่อติดบั้งมาได้ ซ้ายหัวขอนแก่น
พร้อมแล้วนะครับ บั้งต่อไปครับ
ราชันดอนสิเพิ่มนำชุดมา
ปลัดหมอลำ
แจ้ถิ่มไว้ลูกน้องไปใส่บาตร
ครับ เพิ่นก็มีฐานเหล็กคือกันนั่นเด้อครับ
เอาไปซักแน่นาย วันที่ 13 สิได้ใส่เด้
คือคุ้นๆ อยู่
พร้อมแล้วครับ สำหรับข้าวกล่อง
ข้าวธิดาข้าวกล่องเข้าที่ โชคดี หนึ่ง สอง สาม ไป สาม สอง หนึ่ง ธิดาข้าวกล่อง
บ่เข้าครับ
เพราะว่าตะกล้องเข้าแล้วเว้ย คือไปแก้ไขเพลง
พร้อมแล้วครับ แก้ไขใหม่แล้ว
หนึ่ง สอง สาม ไป
บั้งไฟเลาไม้นะครับ
เป็นบั้งไฟธิดาข้าวกล่องครับ โดยทีมงาน
โอ้ บินดี บินดี
ก้นแซ่
ไหลครับ
เบรกเลยพี่ เบรก โอ้ย บ่เบรก บ่เบรก เอา เริ่มสิเบรกแล้วล่ะ เริ่มสิเหยียบเบรกถึงแล้ว
เบรก แต่เบรกต่ำครับ
โอ้ย มาเบรกต่ำแท้พี่ มันบ่
พร้อมแล้วครับ อีกบั้ง
ฟ้าเข้าที่ โชคดี หนึ่ง
ดาวประดับฟ้าครับ
โอ้ย ธงแดงครับ ธงแดง อันตราย
ธงแดง
สาม สอง หนึ่ง ไป เอา นำไป นำธิดา
บินดีคือกันครับ บั้งไฟเลาไม้
แม่งโคตรแซ่บ
ปาดลงไป
แม่งโคตรแซ่บเด้อ ว่าหั่นเด้อ อันนี้ดาวประดับฟ้า ทีมงาน โอ้ย อย่าย่อยลงมาหลาย อย่าย่อย
ผิดแต่ว่ามันบ่มีเบรกนะครับ